น่าจะดีกว่า
ดาบหน้า
ดาบกับมีดคมเหมือนกันแหละ
ไปถอยละ ขอบใจไอ้แหลม
ไม่เป็นไรไอ้จะลา
เป็นไรวะ
ลูกคอกู
ลูกคอ
เป็นไงลูกคอผมมาเธอทุกคนที่โป้ตีนเลยเป็นไง ไปด้วยกัน
ขอบใจไอ้แหลมที่แย้มเฉลย ที่เพื่อนเปิดเผยคำผูก ทำให้ รู้สึกนึกเป็นสุข แต่จะรันต้องบุกบากบัน ไม่คิดพลาดพลั้งเรายังมีพี่ แม่หรือชื่อรีโชคร้าย
ตายไปแล้ว
อย่างไรแล้วแต่ ถึงแน่ตายจะตามหา พี่ชายของฉัน
ไปด้วยกัน
ชวนไอ้แหลมเพื่อนเรา ก่อนเช้ารุ่ง เราเข้า เมืองกรุง ด้วยกัน รีบไปจะเช้าซะก่อน
รีบเดินทางออกจากวัด เข้าเมืองหลวง รีบรีบรีบลำอยู่นั่นแหละรีบ